สวัสดีครับเพื่อนนักสะสมนิยมพระเครื่องเมืองไทยวันนี้ผมนำพระหลวงปู่ทวดวัดบุญญาวาสมาให้ศึกษาเปรียบเทียบในการเสาะหาของแท้3องค์องค์แรกเนื้อว่านปลายแหลมเตารีดองค์ที่2พิมพ์พระราชเล็กองค์ที่3พิมพ์ใหญ่เนื้อนวโลหะ ออกวัดบุญญาวาสปีพุทธศักราช 2506 มาให้ชมพร้อมเกร็ดประวัติความเป็นมาของการสร้างพระเครื่องของวัดในครั้งนั้น วัดปราสาทบุญญาวาสแขวงวชิรพยาบาลเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นประมาณพุทธศักราช 2376 ได้รับวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช 2379 ขณะนั้นมีชื่อวัดว่าวัดคลองสามแสนพระอยู่ใกล้คลองสามแสนปัจจุบันเรียกคลองสามเสนเมื่อประมาณพุทธศักราช 2498 ก็เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่เสนาสนะหลายหลังพร้อมทั้งอุโบสถหลังเดิมก็ถูกไฟไหม้ เสียหายเจ้าอาวาสในขณะนั้นคือพระครูสมุอัมพลพลวัฒโนจึงมีความคิดที่จะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาแทนที่หลังเดิมซึ่งความคิดนี้ได้สัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดกล่าวคือในคืนหนึ่งพระอาจารย์ทิมเจ้าอาวาสวัดช้างให้ได้นิมิตถึงหลวงปู่ทวดโดยท่านบอกให้พระอาจารย์ทิมไปช่วยบูรณะวัดที่กรุงเทพเนื่องจากถูกไฟไหม้พระอาจารย์ทิมจึงได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อสืบข่าวว่านิมิตดังกล่าวเป็นจริงหรือไม่โดยเข้าพักที่วัดเอี่ยมวรนุชและได้รับการยืนยันว่ามีวัดที่ชื่อวัดปราสาทบุญญาวาสถูกไฟไหม้จริง วันรุ่งขึ้นท่านจึงเดินทางไปที่วัดปราสาทบุญญาวาสเพื่อปรึกษาหารือกับพระครูสมุอัมพลในการบูรณะพระอุโบสถวัดปราสาทบุญญาวาสขึ้นมาใหม่อีกครั้งซึ่งก็ตรงกับใจของพระครูสมุอัมพลพอดีและมีความคิดเห็นตรงกันว่าน่าจะสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาเพื่อเป็นของสมนาคุณแก่ผู้ที่มาทำบุญ ดังนั้นทั้งสองท่านจึงได้แบ่งงานกันทำ โดยทั้งสองท่านต่างก็ไปรวบรวมมวลสารและนิมนต์พระเกจิอาจารย์ที่ทั้งสองท่านพอจะไปนิมนต์มาได้ ต่อมาพระอาจารย์ทิมเจ้าอาวาสวัดช้างให้ได้นำพระหลวงปู่ทวดรุ่นหลังตัวหนังสือปีพุทธศักราช 2505 มามอบให้เพื่อถอดเป็นแม่พิมพ์และมอบมวลสารพระหลวงปู่ทวดรุ่นแรกปี 2498 พร้อมว่านแร่ดินกากยายักย้ายมาให้วัดปราสาทบุญญาวาสเพื่อใช้เป็นส่วนผสมในการสร้างพระหลวงปู่ทวดอีกด้วยการสร้างพระผงของสำนักนี้ท่านเจ้าอาวาสได้พยายามเสาะหาผงวิเศษจากหลายๆพระอาจารย์รวมทั้งชิ้นส่วนพระเครื่องแตกหักเก่าๆทั้งพระกรุและพระเกศอาจารย์นับไม่ถ้วนโดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดคือชิ้นส่วนแตกหักของสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่ ที่ทางวัดเปิดกรุเมื่อปีพุทธศักราช 2500 โดยพระครูบริหารคุณวัฒน์เจ้าอาวาสวัดใหม่อมตะรสขณะนั้นได้มอบพระสมเด็จบางขุนพรหมที่แตกหักชำรุดซึ่งมีจำนวนมากมายหลายลังเพื่อใช้เป็นส่วนผสมในการสร้างพระหลวงปู่ทวดเนื้อผงและพระอีกหลายๆพิมพ์เช่นหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดขาวก็ล้วนมีชิ้นส่วนแตกหักของพระสมเด็จบางขุนพรหมผสมอยู่มากบ้างน้อยบ้างตามแต่สัดส่วนในการผสมมวลสารในแต่ละครั้งทั้งยังมีมงคลสารอื่นๆเช่นผงว่านและมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังต่างๆมากมายทั่วประเทศโดยบทรวมกันนำมาสร้าง เป็นพระเครื่องวัดปราสาทโดยมวลสารศักดิ์สิทธิ์นั้นก็เช่นชนวนหล่อพระกริ่งของอาจารย์สวัยวัดราชนัดดาสำหรับพระปู่ทวดเนื้อนวะ ผงการสร้างพระเครื่อง 25 ศตวรรษ ผงหลวงพ่อแทนวัดธรรมเสน ผงสร้างพระเครื่องหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ผงหลวงพ่อถินวัดป่าเลไล ผงสร้างพระเครื่องวัดไร่ขิง ผงหักพระครูลำพูน ผงหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราช ผงพระว่านจำปาสักจุดประสงค์ในการสร้างพระเมื่อพุทธศักราช 2506 เพื่อนำเงินมาบูรณะโบสถ์และเสนาสนะที่ถูกเพลิงเผาผลาญและเพื่อแจกเป็นของสมนาคุณให้แก่ผู้ที่ร่วมทำบุญและปิดทองพระพุทธบาทจำลองที่หล่อขึ้นใหม่อีกด้วยในด้านพิธีกรรมและการปลุกเสกพระของวัดปราสาทบุญญาวาสนั้นมีการจัดอย่างยิ่งใหญ่มากโดยพระคณาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกตามใบฝอยที่แจ้งไว้ในซองบรรจุวัตถุมงคลเพื่อเป็นของสมนาคุณสมภารวัดปราสาทบุญญาวาสกล่าวว่าพิธีพุทธาภิเษก 6-9 มีนาคม พุทธศักราช 2506 มีคณาจารย์ร่วมปลุกเสกถึง 234 รูปจนนั่งภายในพระอุโบสถไม่หมดต้องให้นั่งข้างนอกพระอุโบสถแล้วโยงสายสิญจน์ออกมาซึ่งพระอาจารย์ท่านใดเก่งๆในสมัยนั้นก็จะนิมนต์มาหมดพิธีในครั้งนั้นจึงจัดว่าเป็นพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลที่ยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนับตั้งแต่พิธีปลุกเสกพระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษเป็นต้นมาเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่หลังเตารีดพิมพ์พระรอดเล่นหากันที่ 5 หลักปลายปลายถึง 6 พิมพ์ใหญ่เนื้อนวะเล็บเหี่ยวไขสนิมหยก 6 หลักกลางกลางขอบคุณครับที่รับชมพระงาม 360 องศา